สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิ่งสล็อตกันนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปีและผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะมาวันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม The Queen Banquet นะหรือว่างานเลี้ยงของราชินี มา เรามาในทุน300 บาทนะวันนี้นะ โอ้โหมาทุนน้อยๆวันนี้มา จัดทุนน้อยๆมาดูสิว่า วันนี้จะไปได้ถึงตรงไหนนะ มา เบ็ด5 บาทมาขอล้างหน้าเสือก่อนสัก10 หมุน เกมนี้นะโอ้โหถ้าเข้าก็คือบอกเลยว่า ถ้าตัวแพงมานี่ก็คือแบบ คูณยับเยินนะ บวกยับเยิน ตัวรางวัลมันค่อนข้าง แจกให้เยอะนะตัวรางวัลอะ โอ้มา มา โอ้เอมาเนี่ย ตัวภาษาอังกฤษนะถ้ามาแบบเยอะๆเป็นแผงๆนี่โอ้โห ลั่นๆเลยอะ เฮ้ยโอ้โหดอกนี้มา142 บาทนะโอ้มา ล้างหน้าเสือยังแถมให้อยู่เลย สวยๆมา มา กิมจิ กิมจิ มาเบ็ดสัก10 บาทแล้วกัน มาขอสัก10 30 หมุนไปเลย ดูสิว่าเป็นยังไง คิว พวกเมนูแบบ เมนูพวกอาหารอะถ้าเข้าแบบโหมาเป็นแผงๆอย่างงี้นะ โอ้โหถ้าเข้าเหลี่ยมนี่ก็คือ มันอะ บอกเลย บวกยับ เฮ้ยโอ้โหเงียบว่ะ เฮ้ยโอ้โห แผงข้างบนนี่เป็นไง โอ้โหไม่เข้าเสียดายว่ะ โอ้โหเมื่อกี้เข้าปั้น มาเป็นแผง เฮ้ยเอาไปเกม มาไหม แถวสุดท้าย เฮ้ยโอ้โหหยุดเว้ยหยุดเว้ย ไปเลย เกมนี้ขอสวยๆได้ไหม ฟรีเกมนี้ดีขึ้นไปอีกนี่คือมีตัวคูณ แล้วตัวคูณก็คือไม่มีปรับลงนะ คูณแล้วคูณเลยคูณเท่าไหร่ก็ค้างอยู่งั้นจนกว่าจะหมดฟรีเกม ถ้าคูณแบบทบไปแล้วทบไปอีกก็คือโอ้โหลั่นๆอันนี้ยังไม่เข้าเลยเข้าไปดอกเดียว โอ้โหไหลผ่าน ผ่านหมด2 บาท2 บาท เอาโอ้โหคูณ3ยังตัวรางวัลยังบาทเดียวอยู่เลย5 บาท เอามา โอ้ไม่น่าเข้าแล้ว ดูทรง โห ปรับเป็นสตางค์อะคิดดูดิ15 บาท <laughs> โอ้ตายแล้ว เบามากฟรีเกมเบามาก เฮ้ยโอ้โหมาตอนนี้ลั่นทีเดียวเป็นไง246 บาทนะ บอกแล้วเกมนี้นะ ตัวแจกมันแพงอ่ะมันแจกแพงอ่ะ ยิ่งแบบ โอเคว่ะ ยิ่งแบบเป็นพวกเมนูอาหารนะถ้ามาแบบเป็น ตับๆมาแบบข้าวเหลียบเฮ้ยโอ้โหนี่ โอ้โหดอกเดียว 3,200 บอกแล้วนี่ เข้าทีก็คือได้แบบตัวรางวัลดีเลยนะ โอ้โห ได้มา 3,243 บาท บอกเลยว่าเวลาเข้าทีก็ลั่นนะเกมนี้นะ ซูซี่มาพร้อมโบนัสไทม์นะใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่โอ้โหมา ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็สามารถไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ ซูซี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะจ๊ะ โอ้โหรางวัล super mega ได้มา 1,440 บาทนี่ โอ้โหมา สวยนะตรงนี้สวยนี่ โอ้โห มา โอ้โหมา240โอ้โหนี่เบส10 บาทนะ บอกเลยว่าเกมนี้นี่คือเข้าทีคือคุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะ ยังไงก็คุ้มอ่ะ ตัวแจกมันแพงเลยนะ มาเบ็ด100ไปเลยดีกว่า โหดๆไปเลยไป50หมุนไป นี่เอาทุนเอากำไรที่ได้มาวัดไปเลย ก็ถ้าไหลผ่านอย่างเดียวก็หมดอ่ะ กำไรที่ได้มันก็หมดอ่ะ เอา ไหลจริงๆว่ะ โอ้โหคิวโอ้โหไม่เข้า โอ้โหเศร้าเลย เอมา 80เฮ้ยโอ้โหนี่ กิมจิ โอ้โห ดอกเดียวนี่ ดอกเดียว 5,760 บาทนี่บอกเลยว่าเกมนี้นะถ้าเข้านะคือ จุกเข้าแบบจุกๆบอกเลย เอามาฟรีเกมมา เฮ้ยเอามาเว้ย มาเว้ยมา แถมมาด้วย100 บาท ไปมาดูฟรีเกมรอบนี้ รอบที่แล้วได้มา15 บาทนี่เฮ้ยโอ้โหมา80แต่ว่ามันต่างกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่า เบทมันสูงกว่า <coughs> มาเฮ้ยโอ้โหดอกนี้620ว่ะ เอ้าไหลต่อเนื่องด้วย โอ้โหสวยๆนี่ดอกนี้ โอ้โหมา ได้มา 3,250 บาท โอ้โห คุ้มเว้ย จังหวะได้นะจังหวะได้นี่ จังหวะมันได้ด้วย แต่ว่าซูซี่ใช้โบนัสไทม์มาช่วยนะ เฮ้ยโอ้โหมา 2,800 นี่ โอ้คูณ10อ่ะคูณ10 <coughs> ยังเหลืออีก5ครั้ง โอ้โหดอกนี้ได้มา 4,150 บาท เบ็ดมันสูงด้วยนะปรับเบ็ดเพิ่มมาด้วยนะ คือเอากำไรอ่ะเอากำไรมาไหลเลยอ่ะ โหถือว่าเลือกดีถือว่า เลือกถูกทาง ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็สามารถไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห 5หมุนสุดท้ายก็คือไหลผ่านอย่างเดียวเลยนะโอ้ได้มา 7,700 ไม่น้อยนะ ได้มาไม่น้อยนะโอ้แต่ฟรีเกมรอบแรกนี่เกลือมาก ไหลผ่านก็มีแบบไหลแบบ ไหลไปเลยอ่ะฟรีเกมมันไหลแล้วหายหมดเลยไม่รู้เข้าไปทำไมเข้าไปทำไมไม่รู้ โอ้เกลือมากอย่าใช้คำว่าเกลือเพราะไม่ได้อะไรเลยเกลือก็ซื้อไม่ได้อ่ะ <laughs> ว่าอันนี้ รอบนี้โอเครอบนี้โอเค รอบแรกเกลือ โอ้โหมา 229.99 โหเลขสวยนะ <laughs> เลขสวยนะ ตัดศูนย์เอ๊ะตัดจุดได้ไหมเอาจุดออกไปอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเอาฟรีเกมมา ดูสิ รอบนี้จะเกลือไหมเมื่อกี้รอบนั้นแจกรอบที่แล้วแจกอยู่นะ 7,000 รอบนี้จะเกลือไหม แจกเกลือเปล่าเฮ้ยโอ้โห60 บาทมา มา โอ้โหได้มา80แต่จริงๆเกมนี้คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเข้าเฮ้ยโอ้โหวายมาว่ะ วายมา โอ้โหดอกนี้ 5,000 ดอกนี้ 5,000 ลั่นๆนี่ลั่นๆไปเลย โอ้โหมารางวัล super mega ได้มา 5,370 บาทนะ โอ้โหกิมจิ ไป700โอ้โห800นี่ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเคไม่เข้าวะ โอ้ได้มาอีก 3,975 บาทนะ สีสุดท้าย ไม่มีอะไร เฮ้ยโอ้โหได้มา 9,405 บาทนะ ฟรีเกมรอบนี้นะ โอ้โหมาใช้ได้ ดีกว่าไหลผ่าน ได้ฟรีเกมแล้วเนาะเงียบเลยเอามา ไหม เฮ้ยโอ้โหฟรีเกมมาบ่อยว่ะ ฟรีเกมมาบ่อยว่ะ มาดูรอบนี้ โอ้ มา75 บาท เอามากิมจิมา120มา โอ้โหมา เฮ้ยโอ้โห409 บาทมา โอ้โห A นี่ A สวยนี่บอกแล้ว เฮ้ยโอ้โห J ก็มาว่ะ โอ้โหมาตรงนี้ 5,400 บาทนะโอ้โห บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าด้วยความที่แบบตัว หน้าเกมมันกว้างอ่ะ หน้าเกมมันเยอะตัวหมุนถ้าเกิดว่ามันเข้าได้คือถ้ามันเข้าได้นี่คือมันโอกาสเข้ามันยากอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าได้มันก็แจกแพงอ่ะ มันก็คุ้มอ่ะ โอ้โหรางวัลก้อนโตได้มา 3,000 บาท ฟรีเกมรอบนี้เป็นไง โหรอบนี้ได้ยังมาอีก 9,000 อยู่นะ โอ้โหเข้าดีอยู่นะวันนี้ สวยอยู่นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะลองใช้ดูได้นะ ไม่เสียหลาย เฮ้ยโอ้โหมา เอเมื่อกี้โอ้โห ลั่นๆนี่เอเป็นไง โอ้โหมา170นี่ มา โอ้โห มาขออีกสัก มาดูสิ500ก็ 5,000 มาขอสัก10หมุน เบ็ด500สัก10หมุนมาดูสิว่า จะได้อะไรบ้างไหม หรือว่า จะไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยโอ้โหมาตรงนี้ 1,700 สวยแล้ว อุ้ยโอ้โหมา 6,000 นี่ โอ้โหมา เฮ้ยโอ้โหใช้ได้นี่ คืนมาแล้ว ต้นทุนได้มาแล้วต้นทุนได้คืนมาแล้ว มาเด็ก5หมุน5หมุนนี้คือกำไรล้วนๆละ โอ้50ว่ะกำไร50ว่ะ เป็นไง เอ้าฟรีเกมเหรอ โอ้โห scatter ฟรีเกมมาบ่อยอยู่นะ4ครั้งได้มั้ง เฮ้ยมา นี่ มา ของฟรีสักหน่อยนี่ bet 500นะ แจกให้คุ้มหน่อยแจกให้คุ้มหน่อย มา 101ว่ะ โอ้โหมา เฮ้ยโอ้โหมากิมจิ โอ้โหกิมจิเป็นแผงนี้ก็ไม่เหลือนะบอกเลย โอ้โหได้มา 16,200 บาท โอ้โหมา400ว่ะ เอเป็นไง เอมาว่ะ เอามาเคก็มานี่ โอ้โหมา โอ้โหดอกนี้ได้มา 3,800 ไม่น้อยไม่น้อย โอ้โห 3,600 เฮ้ยโอ้โหดู A ไม่เข้า โอ้โหเปลี่ยน Q เป็น A นี่คือ สวยเลยเมื่อกี้ ล็อก Q อย่างเดียวเลยถ้า Q เปลี่ยนเป็น A ได้เฮ้ยโอ้โหดอกนี้ 6,000 ว่ะ บอกเลยว่าเกมนี้นะ ถ้าเข้าเหลี่ยมไอตัวอาหารนะ ไม่รู้อะไรอะเมื่อกี้โอ้โห 42,000 บาทนี่ โอ้โหเจอตัวคูณเข้าไปอีก ในฟรีเกมก็คือตัวคูณนี่แหละ ที่จะทำให้แบบมันก็คือโบนัสอะ โอ้โหดอก ฟรีเกมรอบนี้ได้มา 65,000 โอ้โหคุ้มนะ พอเลยโอ้โห บวกมาขนาดนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะโอ้โหได้มา104,000 104,000นะโอ้โหสวยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย